สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาแบบได้ยินแต่เสียงเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ หลายคนเพิ่นถามเข้ามา เพิ่นสงสัยเรื่องข้าวพี่น้อง มื้อนี้อีหล่านภาพรก็สิมาแก้ข้อข้องใจ แก้ข้อสงสัย หลายๆ คนที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะ อันนี้เป็นข้าวสารเด้อค่ะ อยู่ถ้วยนี่ ข้าวสารสองถ้วยนี่ ข้างที่อีหล่าจับอยู่นี่สิเป็นข้าวเหนียวไก่น้อยสีลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือข้าวเหนียวไก่น้อยสีลายเด้อพี่น้องนี่ สีมาแล้วใหม่ๆ พี่น้องนี่ อันนี้บ่แม่นเม็ดหักเม็ดมุ่นเด้อค่ะ เม็ดเพิ่นสั้น เม็ดเพิ่นน้อย เม็ดเพิ่นส่ำนี่นะคะ เม็ดเพิ่นส่ำนี่พี่น้องนี่ สีมาแล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่แหละพี่น้อง ว่าสิมากินก็บ่ทันได้มากินเด้อ อันนี้คือสีไก่น้อยลาย ไก่น้อยลายนี่สิเม็ดใหญ่กว่าไก่น้อยสีทองพี่น้อง นี่ไก่น้อยลายเด้อนี่ ข้าวก็ขาวจูนพูนจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เม็ดก็สิอาจสิมีมุ่นแน่หักแน่ เพราะว่าตากแห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ เป็นไก่น้อยลายเด้อพี่น้องนี่ ส่วนเม็ดข้าวไก่น้อยลาย เป็นข้าวเปลือก สีสิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องนี่ สีของข้าวไก่น้อยลายนี่ ที่เป็นข้าวเปลือกจะเป็นลักษณะจังซี่นะ นี่ ข้าวเหนียวไก่น้อยลายที่เป็นข้าวเปลือกนี่สิเป็นลักษณะจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งกันชัดๆ นี่ สีจะเป็นแบบนี้ จะเป็นลายๆ อย่างนี้ล่ะค่ะ เม็ดเพิ่นสี จากเทียบกันแล้วนี่ ลักษณะเม็ดจะใหญ่กว่าข้าวเหนียวไก่น้อยสีทอง ข้างทางนี้เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยสีทองพี่น้อง อันนี้คือเม็ดข้าวเหนียวไก่น้อยสีทองเด้อนี่เด้อนี่ นี่ เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยสีทองที่อีหล่าได้เฮ็ดทดลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ 1 กิโลสามารถขยายพันธุ์ได้ถึง 150 กิโลเด้อพี่น้อง บางคนว่าคือได้น้อยแท้ แต่สำหรับอีหล่าว่านี่ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง 1 กิโลขยายได้ 150 กิโลนี่ โดยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ซื้อปุ๋ยใส่พอสอบพี่น้อง อินทรีย์ล้วนๆ อินทรีย์ใส่หยังแน่วะติ อินทรีย์ก็คือใส่แต่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง หลายๆ คนอาจสิฮู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือบางคนอาจจะบ่ทันฮู้จัก เดี๋ยวจะพาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในคลิปต่อๆ ไป 150 กิโลนี่ก็คือบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีใส่พอสอบ บ่เม็ดก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ก็ถือว่าได้หลาย หรือผู้ใดอาจจะเฮ็ดได้หลายกว่านี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับอีหล่าเฮ็ดเบิ่งนั่นมันก็โอเคอยู่ เพราะว่าต้นทุนเฮามันน้อย เฮาบ่ได้ใส่ต้นทุนหลายนะคะ ส่วนข้าวสารไก่น้อยสีทองก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ข้าวสารของไก่น้อยสีทองจะประมาณนี้เนาะ นี่ ข้าวสารไก่น้อยสีทองก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง เม็ดก็สิเป็นสีทอง คือเห็นนี่ล่ะ คือเห็นอยู่ตรงหน้านี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเม็ดเพิ่นนั่นสิสั้นแล้วก็น้อยกว่าอันข้าวเหนียวไก่น้อยลายเด้อ นี่ นี่ เม็ดก็จะเป็นทองๆ แบบนี้แหละ ใสๆ พี่น้อง นี่ เม็ดสิเป็นประมาณนี้ นี่ ลักษณะข้อแตกต่าง ข้อเปรียบเทียบกันก็จะประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือข้าวเหนียวไก่น้อยลาย หลายคนเพิ่นถามเข้ามาเนาะว่า สีทองกับสีลายต่างกันจั่งใด เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยคลิปนี้ มาไขข้อข้องใจ มาไขข้อสงสัยให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวสารจะแตกต่างกันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลายจะเม็ดใหญ่กว่าทอง พี่น้อง สีทองจะเป็นแบบนี้นะคะ สีทองจะเป็นแบบนี้ จะเม็ดทองๆ สิพี่น้อง ส่วนถ้าเป็นข้าวเปลือก ส่วนถ้าเป็นข้าวเปลือกก็จะเป็นแบบนั้นพี่น้อง สีลายก็สิเม็ดลาย สีทองก็สิเม็ดเหลื่อมๆ เม็ดทองๆ จั่งซั้นเนาะ สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า มันอ่อนบ่ มันนุ่มบ่ หรือมันสิแข็งบ่ เพิ่นว่า กะถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามคลิปต่อไป เพราะว่าคลิปต่อไปนี่สิลองเอาไปนึ่ง จะเอาไปนึ่ง เอาไปมานึ่งให้พี่น้องเบิ่ง จะให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย จนนึ่งว่าแข็งหรือว่าจะนิ่มพี่น้อง ที่เห็นได้ชัดก็คืออายุสั้นเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวไก่น้อยนี่ ข้อดีของเพิ่นที่สุดก็คือ อายุสั้น ข้อดีของข้าวเหนียวไก่น้อยนี่ เก็บเกี่ยวเร็ว เก็บเกี่ยวไวนะคะ แค่ 100 วันนะ ประมาณ 100 วันนี่พี่น้องได้เกี่ยวได้เก็บแล้ว ข้อดีของเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่ฟังว่า รสชาติแล้วกะอ่อนบ่หรือว่าแข็งบ่ จะนึ่งให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นจั่งใด ว่าเพิ่นจะแข็งหรือเพิ่นจะอ่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า